ยังอยู่กับรายการศิลป์สโมสรค่ะกับแขกรับเชิญของเราคนนี้ค่ะโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราคุยกันไปแล้วถึงความเป็นไทยที่โตศักดิ์สิทธิ์เอามาใส่ใน Piano นะคะ เมื่อสักครู่ค่ะเราได้ยินเพลงอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่โตผสมผสานทั้งความเป็นไทยและความเป็นจีนเข้าด้วยกันอย่างลงตัวนั่นก็คือเพลงคิดถึงบ้านนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงก็บอกเลย คิดถึงบ้าน
ถูกต้องครับเพลงนี้ก็คือเกิดขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ช่วง4-5 เดือนที่ผ่านมาตัวต้องไปอยู่ที่ไต้หวันนะไปเรียนต่อแล้วก็ไปทำงานที่นู่นเนี่ยมันก็รู้สึกคิดถึงบ้านจริงๆครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยก็ได้ยินคือในเพลงนี้เนี่ยผมได้เอาเครื่องดนตรีจีนก็คือมันจะมีเออหู
ค่ะ
แล้วก็จะมีเออหูก็จะเหมือนคล้ายๆเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรซออู้บ้านเราครับผมแต่ก็จะเป็นแนวเขาอีก
ซออู้ค่ะ
sound ต่างกันนิดนึงแล้วก็เอามาผสมกันแล้วก็แต่งเมโลดี้ออกมาที่เป็นกลิ่นไทยๆความอย่างที่ผมบอกว่า ไทยจีนญี่ปุ่นหรืออะไรที่แถบเอเชียเนี่ยเราใช้สเกลคล้ายๆกันอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแต่งทำนองที่เป็นกลิ่นไทยแต่เอาเครื่องดนตรีจีนมาเล่น
ค่ะ
เรามาผสมกันครับผม ทำให้รู้สึกว่า คิดถึงบ้านคือบอกว่าเราเป็นคนไทยก็คือดนตรีเป็นทำนองไทยแต่มีเครื่องดนตรีจีนมาเล่นแปลว่าเราเป็นคนไทยไปอยู่ที่นู่นเนี่ยอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะช่วยสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมอย่างเพลงที่บอกว่าถ้าเล่นเป็นแบบไทยด้วย Piano ก็จะเป็นแบบนึงแต่พอต้องปรับไปเป็นจีนมันจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรยังไง
คือความจริงแล้วมัน อย่างที่บอกว่าใช้สเกลเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไทยเลยมันอยู่ที่อารมณ์ครับคนถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็น
ค่ะ
นี่คืออย่าคมเป็นนะ เนี่ย
เอามาละมาละจีนมาละ
เนี่ยจะมาเล่นนี่ คืออยู่ที่อารมณ์อะครับความจริงแล้วมันคล้ายกันมากครับผม
ค่ะ
เล่นที่ Piano เนี่ยแทบจะ แยกออกยากหน่อยเพราะบางคนฟังรู้สึกจีนบางคนฟังรู้สึกไทยแต่สิ่งที่ต่างก็คือสิ่งที่คุณไปเครื่องดนตรีพื้นบ้านของไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือของไทยเข้ามาเนี่ยจะทำให้เห็นชัดขึ้นว่าอันนี้เป็นของอะไรครับผม
ของจีน อันนี้น่าสนใจเครื่องดนตรีพื้นบ้านเพราะว่ามักจะเป็นเครื่องดนตรีที่ถูกละเลยไปหรือคนมองไม่เห็นความสำคัญใช่ไหมคะเราก็จะรู้จักแต่เครื่องดนตรีใหญ่ๆหรือเครื่องดนตรีเด่นๆนะคะทำไมโตถึงเลือกหยิบยกเครื่องดนตรีพื้นบ้านมาใส่ในอัลบั้มด้วย
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับผม ครับผม ก็เพราะว่าเครื่องดนตรีที่เด่นๆเนี่ยมันเด่นไปแล้วมันใครๆก็เห็นมันธรรมดาครับสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆก็เห็นมาหมดแล้วทำอะไรได้บ้างแต่สิ่งที่ยังไม่อย่างสิ่งที่เราเอาเขาเรียกอะไรยังไม่มีใครเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิเศษสิ่งที่ใหม่ๆฉะนั้นการเอามาผสมกันเนี่ยมันต้องมีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีคือหนึ่งบางคนฟังรู้สึกว่าเอ้ยมีเครื่องดนตรีนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ
บางคนฟังโอ๊ยนี่เสียงอะไรฟัง
อืม ค่ะ
เด็กๆยังฟังไม่รู้เลยนี่คือเสียงอะไรผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นการสิ่งหนึ่งที่เราสามารถมอบให้กับแฟนเพลงเราด้วยให้เด็กๆรุ่นใหม่ฟังว่า เฮ้ยเครื่องดนตรีนี้คือเครื่องดนตรีอะไร
ค่ะ
แน่นอนว่าผมไม่ได้เอามาโซโล่ชัดๆให้นี่คืออะไรแต่เขาสามารถฟังแล้วเขาสามารถรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องดนตรีไทยมันมีอะไร มากกว่าที่เขาคิดไว้ มันไม่มีคำว่าเชยอย่างที่เขาบอกผมคิดว่าหลังจากนั้นเขาอาจจะไปศึกษาอะไรต่อผมก็ดีใจอยากสนับสนุนตรงนี้มากกว่าครับผม
ค่ะการที่โตไปใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันถึงแม้ว่าจะไม่นานเท่าไหร่นักนะคะนอกจากประสบการณ์ที่ได้จากชีวิตเราจริงๆจากที่เราไม่เคยอยู่คนเดียวเราได้ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมที่จะมาใส่ในงานเพลงของเราหรือการทำงานของเราในอนาคตบ้าง
ครับ อยู่ที่การโตขึ้นมั้งครับอยู่ที่การ ที่ไปอยู่คนเดียวทำให้เราโตขึ้น เรา เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวกินคนเดียวเรียนคนเดียวเที่ยวคนเดียวอยู่เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวได้
ค่ะ
ทำให้เราโตขึ้นฉะนั้นเนี่ยคำว่าโตขึ้นมันมีผลกระทบมาถึงตัวเรามาถึงความคิดมาถึงการทำงานมาถึงการแต่งเพลงการแสดงของเราทุกๆอย่างครับผม
อืม ค่ะ คือสิ่งที่เราเจอเนี่ยจะสะท้อนออกมาในผลงานของเราเลยอย่างโตไม่เคยเหงา
แน่นอนครับผม ไม่เคยเหงาเลย
พอไปอยู่ต่างประเทศ
เข้าใจครับว่าเหงาคือ <laughs> เข้าใจว่าเหงาคืออะไรเข้าใจว่าเศร้าเข้าใจว่าอารมณ์ที่มันแบบเฮ้ยอารมณ์ที่รู้สึกว่ามันไม่หมดกำลังใจมันเป็นยังไง
ค่ะ
มันเริ่มมีบ้างแน่นอนว่าผมอาจจะมันไม่ได้หนักเหมือน
เหมือนคนที่อื่นเจอ
คนอื่นๆแต่มันก็สำหรับผมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใหม่ผมก็ได้เจออารมณ์ต่างๆที่ผมไม่เคยเจอแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้ไปอยู่ที่นั่นสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือได้ เหมือนศิลปินใหม่อีกครั้งหนึ่งครับได้เราไปเหมือนคนธรรมดาเราไปเดินตลาดเล่นๆเราไปมองนู่นมองนี่ไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำเพลง
ค่ะ
ไปเจออะไรใหม่ๆครับมันทำให้เราเปิดมุมเปิดสายตาเราให้กว้างขึ้นนะครับผม
ในไต้หวันนี่เขารู้จักศิลปินไทยมากน้อยขนาดไหนคะโต
รู้จักนะครับก็คืออาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เขาก็จะมีกลุ่มที่ติดตามไทยป๊อปก็เหมือนกับบ้านเราที่เรามีแบบติดตามศิลปินต่างประเทศเพราะเดี๋ยวนี้ในเว็บก็คุณเปิดเว็บก็เจอแล้วครับผม
ค่ะก็มีศิลปินไทยหลายคนเหมือนกันที่ไปทำงานที่นู่นนะคะโตคิดว่าโอกาสของศิลปินไทยหรือโอกาสของเพลงไทยในตลาดเอาไม่ต้องตลาดโลกอะเอาแค่ตลาดในเอเชียเนี่ยมีโอกาสมากขนาดไหนคะ
ครับผม โอกาสของศิลปินไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่า ความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่ามี อย่างที่ผมไปมาเนี่ยผมบอกเลยว่าความสามารถคือพูดโดยรวมนะครับความสามารถ ของเด็กไทยเก่งๆเยอะแยะและผมคิดว่านะความสามารถของนักดนตรีที่เราไปดูไปเจอมาเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้รับรองว่าเราไม่ได้ด้อยไปกับเขาเลย